ผักสำหรับอ่อมของเรานะคะ ทุกคนนี่ หลากหลายอย่างเลย แต่ไม่มีสีสันนะทุกคน ไม่มีข้าวโพด ไม่มีฟักทอง <laughs> ไม่ได้ซื้อมานะคะทุกคน มีแต่เขียวๆเลยแหละวันนี้ ไปทำกัน อ้าว เมนูอุ่นข้าวเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไข่เจียวพระอาทิตย์เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว หักครึ่งซะเลย เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวต่อ เราจะมาทำอ่อมนะคะทุกคน นี่เป็นตะไคร้นะคะ แล้วก็พริก โขลกพริกแกงก่อนนะคะทุกคน แล้วก็จะใส่หอมแดง เอาละค่ะ เราจะทอดเต้าหู้เราก่อนนะคะทุกคน ก่อนที่จะใส่พริกแกง ทอดเต้าหู้ให้ค่อนข้างเหลืองก่อน เพราะว่าถ้าเราใส่พริกแกงลงไปก่อน ใส่เต้าหู้ เต้าหู้เราไม่มีสิทธิ์เหลืองแน่นอน เพราะว่าพริกแกงเราจะฉุนมาก <laughs> เราจะทนไม่ได้นะคะทุกคน ไม่ใช่อะไร ทีนี้ก็จะใส่พริกแกงลงไป นี่แหละ นี่แหละ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละที่ไม่ชอบ <laughs> กลิ่นฉุน ค่อนข้างฉุนนะคะทุกคน เติมน้ำนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปนะคะทุกคน เรามีเห็ดด้วย ผักของเรานะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลย มีบวบ เดี๋ยวใส่บวบลงไปก่อนนะคะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย ผักตำนิน ผักตำลึง แล้วก็ผักหวานนะคะ ผักหวานบ้านนะคะทุกคน มีผักชะยา อันนี้เป็นผักหวานบ้านเนาะ เด็ดเรียบร้อยแล้ว ไปทำกัน ทุกคน เรามีมะละกอนะคะ เราใส่ลงไปก่อนแล้ว มะละกอ เพิ่มความหวานนิดนึง อ่ะ แล้วก็บวบใส่ลงไป บวบกับผักชะยานะคะทุกคน ใส่ลงไปได้เลย ผักชะยาเขาก็จะสุกช้าหน่อยนึง เดี๋ยวผักหวานกับตำลึงใส่ทีหลังนะคะทุกคน แล้วก็จะมีใบแมงลักเนาะ นั่นแหละใส่ทีหลัง ใส่เครื่องปรุงของเราลงไปนะคะ มีอย่างเดียวเท่านั้นแหละ เกลือนะคะ สุดท้ายแล้วเราก็จะใส่ใบแมงลักก็จะเยอะนิดนึง แล้วก็นี่ตำลึงกับผักหวานนะคะทุกคน เดี๋ยวเขาก็ยุบเนาะ โอ้โห ล้นหม้อ ล้นหม้อนะคะทุกคน ล้นหม้อแล้ว แต่เขาเดี๋ยวก็ยุบ เดี๋ยวก็ต้องยุบแน่นอนแหละ คิดว่านะ <laughs> ท้ายสุดนะคะ ตัวเอกเลยข้าวคั่วนะคะ ใส่ลงไปเลยตามชอบเลยนะคะทุกคน หอมขึ้นมาทันที เพราะตัวนี้เลย ได้ใบแมงลักแล้วก็ข้าวคั่วนะคะทุกคน แกงอ่อมเนาะ ต้องมี ถึงจะหอม บางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เนาะ อุ้ยลืมผักชีได้ไงอะ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปหาผักชีมาใส่ก่อนทุกคน ท้ายสุดแล้วค่ะทุกคน ลืมได้ไงผักชี โอ้โห ตัวเอกของเขาเลยนะเนี่ย เพราะว่าเราก็ชอบกินนะคะทุกคน แต่ถ้าคนไม่ชอบกินก็ไม่ต้องใส่เนาะ แต่เราชอบมาก นี่แหละความหอมของผักชีนี่แหละ ตัวเอกเลย โอ้โห ผักเยอะมากทุกคน จุกๆเลย อ่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ไปละ ปิดไฟเลย ผักชีแป๊บเดียวก็สุกแล้วเนาะ ตักเสิร์ฟกันค่ะ เรียบร้อยนะคะทุกคน แกงอ่อมของเรา แกงอ่อมมังสวิรัติ เสร็จเรียบร้อย ไปกินกัน มาค่ะทุกคน ได้แล้ว อุ้ย ฮ้อน แกงอ่อมนะคะทุกคน แกงอ่อมมังสวิรัติ แล้วก็กินกับ นี่ไข่เจียวพระอาทิตย์ของเรา มา กินด้วยกัน อันนี้เมนูอุ่นข้าว แบบง่ายๆ เมนูอุ่นข้าว ก็ดีกว่ากินข้าวเย็นๆนะ สุกไม่สุก นั่นแหละเขาเรียกไม่สุก ผักชีแล้วก็ผักชะยา ผักชะยาจะออกหวานๆนิดนึงเวลาเรากินเข้าไป โอ้ ฮ้อน ฮ้อน อร่อยมากค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้ว ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะ phen khemmarat ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย